ค่ะ JK โนยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สนใจต่อรองราคากันได้นะคะ หรือแวะเข้าไปชมพื้นที่จริงกันก่อนได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ โทรสายตรงได้เลยทันทีนะคะทุกท่าน บ้านสวยวิวสวยทำเลดีๆค่ะ พื้นที่กว้างๆนะคะ กับพื้นที่ตรงนี้เลยนะคะ บ้านชั้นเดียวค่ะ สีฟ้าขาวนะคะ มีรั้วรอบเต็มพื้นที่ค่ะทุกท่าน ปลอดภัยพร้อมอยู่นะคะ3ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด 44.1 ตารางวา มีบริเวณพื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ อากาศดีบรรยากาศดีอยู่ใกล้ชุมชน มีเพื่อนบ้านด้วยค่ะ ราคาแปลงนี้ 1,500,000 บาทค่ะ ค่าโอนผู้ขายออกนะคะ และราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ สามารถนัดชมพื้นที่กันก่อนได้ค่ะ เป็นบ้านมือหนึ่งยังไม่เคยมีผู้เข้าอยู่อาศัยนะคะ อยู่ที่ตำบลห้วยพระ อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม มีเพื่อนบ้านอยู่ในชุมชน อยู่ซอย2ค่ะ เดินทางสะดวกสบาย วิวสวยทำเลดีด้วยนะคะ สนใจติดต่อแวะชมก่อนได้ ติดต่อนัดหมายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดวันเวลากันล่วงหน้านะคะ และเข้าไปชมบรรยากาศพร้อมตรวจสอบเอกสารก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง JK โนขอนำเสนอเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้ ส่วนเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ